สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตาม สวัสดี FC ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่โรงแรม พัฒนาการซอย 11 โรงแรมแพลตินัมนะครับ รับจากสนามบินมานะครับ นี่เป็นลานจอด ตอนนี้ก็มีรถบัสอยู่ 2 คันครับ คันของผมแล้วก็คันของ ABB นะครับ นี่โรงแรมครับ โรงแรม อันนี้ก็จะสร้างโรงแรมนั่นนะที่เห็นอยู่เนี่ยกำลังสร้างนะครับ <coughs> ก็อยู่อย่างนี้แหละครับ นี่แหละชีวิตคนขับรถทัวร์ไปตามที่โปรแกรมเขาบอกเขากล่าว นี่ก็ออก6 โมงครับ นัดออก6 โมงอีกนะนี่6 โมงไปกินข้าวที่รัชดาซอย 18 โดมครับ เสร็จแล้วกินข้าวเสร็จก็มาที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม 9นะครับ แล้วก็กลับโรงแรมครับ ก็นี่แหละ ขับรถทัวร์ก็อยู่อย่างนี้นะครับ ลานจอด อันนี้จะเป็นลานจอดนี่รถเล็กก็มี2 คัน เสียงรถไฟ ตรงนี้จะเป็นทางรถไฟครับนี่ รถไฟฟ้านะครับ แล้วก็รถดีเซลราง รถไฟธรรมดาครับ มีรถจอด2 คันนะครับ รถบัสคันของผมคันหนึ่งแล้วก็ ABB คันหนึ่งแต่ดีครับ ตรงนี้ดีหน่อยหนึ่งมีที่จอดมีที่อาบน้ำเนาะ โรงแรมนี้ดีอยู่ เข้ามาข้างในกว้าง แต่ทางเข้าแคบนะ แคบเพราะว่ามันรถจอดอะเนาะในซอยอะในซอยก็รถจอดโอ้ยครับ แต่เข้าซอยมามันก็แคบหน่อยหนึ่งพอถึงโรงแรมหน้าโรงแรมมันก็กว้าง เพราะมันเป็นโรงงานเนาะ โรงงานอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบพื้นที่คับแคบนี่ข้างหน้านี่เป็นปากซอยครับเนี่ย จากนี้ไปประมาณ100 เมตร 150 เมตรนะมั้ง มันก็เลยคับแคบไป แต่เข้ามาถึงโรงแรมแล้วทางกว้าง กว้างขวาง หน้าโรงแรมร่มรื่น มีต้นไม้
ว่าไงป๋า
โอ้ยยางถ่ายคลิปไปซะละ
ฮะ
ยางถ่ายคลิป ให้ FC เบิ่ง
อ๋อถ่ายคลิป
คลิปลง YouTube เป็นยูทูบเบอร์นำ ถ่ายไปเพี้ยนมองไหนก็ถ่ายไป พอได้ FC เบิ่งว่าเฮาอยู่หม่องไหนหม่องไหนจุดใด ถ่ายไป ดีป่ะ รปภ. สบายบ่ได้แบกได้หาม เป็นรปภ.ว่าบ่ได้แบกได้หาม ไม่ได้แบกได้หาม สบายสบาย
อืมอยู่อย่างนี้แหละ
อันนี้มันลูกอะไรเนี่ย
น้ำเต้าอินเดีย
เหรอ มันกินได้ไหมนะ
อ่า
น้ำเต้าอินเดีย
เอ้ย
น้ำเต้าไทยกินได้อะ
แต่ในน้ำเต้าไทย ก็เหมือนกันไงนี่ใช่เหรอ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
น้ำเต้าไทยก็
ลูกเหมือนผักทองใช่ไหม
ลูกเหมือนฟักอ่ะ
อ่า
แต่มันลูกเหมือนน้ำเต้า
อ๋อแต่อันนู้นมันกินได้ แต่แปะอันนี้มันกินไม่ได้
อันนั้นเป็นเครือใช่ไหมน้ำเต้าไทยอันนั้นเป็นเครือ
มันเป็น ข้างในมันเป็นแบบเหมือนว่า ไอ้ก็ยัดใส่หมอนนะเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่ส้มโอนะครับ เขาเรียกน้ำเต้าอินเดีย ดกอยู่แต่ว่ามันไม่กินไม่ได้เนาะ ว่า อันนี้เช้ามาเขามีอาหารให้คนขับรถกินใช่ไหมดีอยู่โรงแรมนี่ดีอยู่
6:30
6:30
6:30 7 โมงครับ
ครับนี่ก็ เป็นอีกวิถีหนึ่งชีวิตของรปภ.ด้วยนะครับ คนที่เป็นรปภ.ก็เหนื่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ฝนฟ้าตกก็รถมาอย่างเงี้ยก็ต้อง บริการแขก นะครับบริการ เป็นรปภ.ก็เป็นหน่วยบริการ แพลตินัม เดอะแพลตินัม นี่ครับป้ายโรงแรม เดอะแพลตินัมที่ผมพาแขกเข้ามานะครับนี่ นี่แหละครับวิถีชีวิตของคนขับรถทัวร์ ก็จะได้มาอยู่ตามโรงแรม บางโรงแรมไม่มีที่จอดเราก็ต้องวิ่งไปหาที่จอด อย่างส่งเสร็จเนี่ยบางโรงแรมนี่ส่งเสร็จ ให้ออกไปหาที่จอดนะ แล้วค่อยกลับมารับเข้ามารับใหม่ เยอะแยะ โรงแรมมาในกรุงเทพอ่ะ เป็นโรงแรมที่แบบ ระดับ5ดาวนะแต่ไม่มีที่จอดรถบัสเอาแต่แขกนะ เอาแต่คนขับเอาแต่แขกเข้าโรงแรม แล้วเรื่องรถแล้วแต่จะไปนะครับ แล้วแต่จะหาที่จอดเองจอดตรงไหนก็ช่าง ไม่มีสำรองให้ นะไม่มีที่สำรองให้ จอด นะครับบางโรงแรม เนี่ยทางซอยมันจะแคบเพราะว่ารถจอดสองข้างนะ เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นที่แคบๆแต่ซอยมันแคบเข้ามาปากซอยต้องตีวงนะ ปากซอยอ่ะเนี่ยที่รถวิ่งอยู่นะ ต้องตีวงเข้านะครับ หักซ้ายก็ปึ๊บไปไม่ได้นะไม่พ้น ครับ หักซ้ายไม่พ้นเลย นะครับ ต้องตีแต่ว่าพอเข้ามาโรงแรมแล้ว สถานที่กว้างขวาง จอดรถปุ๊บจอดรถ ส่งแขก แล้ว เราก็ไปจอดข้างในนะครับ นู่น ที่จอดรถข้างในโรงแรมนะครับ คนขับรถทัวร์ก็กินบนรถนอนบนรถครับ เช้าก็ต้องรีบ กุลีกุจอ ถ้ารถจอดเยอะๆก็ ต้องรีบครับเพราะว่าอะไรหนึ่งตามคิว นะครับเข้าห้องน้ำ อาบน้ำต้องทำให้เร็วอ่ะ คือ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน นะครับ ไม่ทัน เราก็ต้องรีบทำ นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ท้ายคลิปขอให้ FC ทุกท่านจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกคน คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ